สวัสดีค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นเครื่องรางนะคะปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ผู้สืบทอดพุทธาคม หลวงปู่กีวัดหูช้าง ผู้สร้างตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอักขระลายมือของหลวงพ่อตี๋ค่ะ หลวงพ่อตี๋นะคะจาร อักขระเต็มตัวแบบนี้นะคะ อักขระคมชัดเจนนะคะ เนื้อไม้อันนี้แอดมินไม่ทราบนะคะว่าเป็นไม้อะไรแต่ น้ำหนักจะค่อนข้างเบานะคะ เบามากๆ ลักษณะไม้ก็จะค่อนข้างโปร่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอักขระรอยจารในยุคต้นๆเลยนะคะ ดูรอยจารค่ะ เห็นไหมคะ ท่านใดที่อ่านขอมเป็นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอักขระชัดเจนมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่ๆท่านใดถูกใจค่ะ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยที่เบอร์โทร 0969709842 ค่ะ ร้านเจ้โมบางกรวยนะคะ รับประกันแท้ 100% ค่ะ